ท่านทำยังไง ท่านถึงสามารถที่จะ เรียกว่าทำรายได้กับ Success More ได้ และแถมยังเอาเวลาเรียกว่าจริงๆท่านมีงานประจำอยู่เป็นรองผู้จัดการโรงงานที่จังหวัดชลบุรี เป็นรองผู้จัดการไม่ธรรมดานะคะ ภาระหน้าที่ก็หนักหนาอยู่แล้ว ท่านยังเปิดโอกาสให้กับตัวเอง มีรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งและแถมไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว มีบางเดือนสามารถรับรายได้จาก Success More แซงงานประจำอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะ ขอเรียนเชิญแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ คุณสุดาพรทองฉิมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ากด เก้าเก้าเก้า ให้ เอ็ม ซี คนสวยนะคะ พี่อ๋อนะคะ แล้วก็วิทยากรบริษัทนะคะ คุณเลนนี่นะคะ สินค้านะคะ พี่เจี๊ยบนะคะ แล้วก็แผนการตลาดนะคะ รายได้ที่สุดยอดเลย อาจารย์บุญส่งนาคคู่ค่ะ อ่า เก้าเก้าเก้า มาเยอะเลยนะคะ ก็ ที่ออกมาตรงนี้ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้แนะนำนะคะ คุณพิมพรแก้วสิทธิ์สวัสดิ์นะคะ โค้ชตลอดเส้นทางนะคะ ก็คือพี่กบณจิตรีบุญพัฒน์โภคินนั่นเองนะคะ ไดมอนด์อาจารย์อิทธิมิชู คุณขิมเกตกนกศรีสังวรนะคะ แล้วก็แบล็กไดมอนด์สมพลทองขุนดำ คุณชยิสลาทองขุนดำนะคะ อัพวันของเรานั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าเรามาอยู่ตรงนี้เรามีทีมที่ดีแน่นอนนะคะ การที่อ่าไปไปคนเดียวไปได้ไว แต่ถ้าไปให้ไกลเราต้องไปทั้งทีมนะคะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ใครทำงานประจำอยู่บ้างกดห้าห้าห้ามาหน่อยค่ะนะคะ งานประจำนะคะ อืม ก็อย่างอย่างช่วงช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นยังไงคะ คนที่ทำงานประจำ ส่วนใหญ่ก็เงินเดือนเท่าเดิมไหมคะ โควิดเนาะเงินเดือนเท่าเดิม อ่า โอ ทีหายรายได้ลดลง แต่ น้ำมันตอนนี้ลิตรละเท่าไหร่คะ สองลิตรร้อย ถูกไหม จะสองลิตรร้อยอยู่แล้ว ถามตัวเองค่ะ ถามตัวเองว่าไหวไหมใน status ในสถานการณ์แบบนี้ที่เราจะมีรายได้แค่กระเป๋าเดียวนะคะ นะคะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ ไปต่อไม่ได้นะคะ เหมือนแอลค่ะ ก็คือมอง Success More เลยนะคะ ทางรอดนะคะ เงินรายได้ที่เรามีอ่ะ งานประจำที่เรามีอ่ะมันดีอยู่แล้วค่ะ แต่จะดีกว่าแน่นอนถ้าเรามีกระเป๋าที่สองที่สามตามมานะคะ เอานี่เป็น อ่า อย่างที่พี่อ๋อบอกก็คือเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ ก็ถามว่าเงินเดือนดีไหม ดีค่ะ ก็เคย เคยคิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้ว อ่า ใครคิดว่าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วบ้างคะ กดห้าห้าห้ามาหน่อยค่ะ นะคะ ชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ สามีเลี้ยงดีอยู่แล้ว อย่ามายุ่งกับฉันนะคะ วันอาทิตย์นี้จะเป็น เป็นวันที่พาลูกเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงาน ก็คือสองคนทำงานนี่คือเราก็สี่หมื่นกว่าบาท แฟนก็หกหมื่นกว่าบาท ก็เดือนหนึ่งก็แสนหนึ่งรายได้เข้าบ้านนะคะ ชิวๆนะคะ ชิวๆ แต่ว่าจุดเปลี่ยนของเราก็คือ จุดเปลี่ยนของเราก็คือการที่ อยู่ๆเราก็ไม่สบาย คือเราเรามองว่าเราแข็งแรงตลอด นะคะ เราแข็งแรงเราไม่คิดว่าเราอยู่ๆเราก็ บ้านหมุนเวียนหัวเดินไม่ไหว ถามว่าจะมีบริษัทที่ไหนจ้างมั้งคะ มีบริษัทที่ไหนจ้างคนป่วยทำงานมั้งคะ ถ้าเราไปทำงานไม่ได้บริษัทจ่ายไหมคะ ลูกจ้าง E employee หยุดทำรายได้หยุดใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้เปิดบริษัทเองด้วย ถ้ามีงานก็มีก็มีเงิน แต่ช่วงโควิด ช่วงโควิดเป็นไงคะ หลายๆบริษัทปิดตัว แล้วก็ไม่มีงานถูกไหมคะ นั่นแหละ แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทบอกเลยว่าความเสี่ยง สูงด้วย ลงทุนสูง ความเสี่ยงสูง Down payment first shot final คุณเก็บยากมาก เคลียร์งานนะคะ เป็นอะไรที่เสี่ยง สำคัญก็คือยังเป็น active อยู่ดี ถูกไหมคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำงาน คุณก็ไม่มีรายได้ แต่กับ Success More เนี่ยบอกเลยว่า บริษัทข้อมูลบริษัทฟังไปแล้ว ทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้าน ถูกไหมคะ แล้วก็บริษัทพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประเทศที่แปดที่คุณหมอจะปักธงก็คือฟิลิปปินส์นะคะ สินค้าที่จะออกมาใหม่นี่ บอกเลยว่าล่าสุดที่ฟังคุณหมอเมื่อกี้ เป็นอะไรที่ว้าวมาก พอดีเอาไปลง เกษตร ที่สระแก้วเขาถามว่าเราไม่มี ยากำจัดวัชพืชเหรอ ตอนนั้นเอาก็บอกว่าไม่ไม่มีอ่ะของเราเป็น เราเน้นปลอดภัย แต่เมื่อสักครู่ฟังคุณหมอเป็นไงคะ เรามีกำจัด จะมียา กำจัดวัชพืช แต่ว่าเราจะเน้นปลอดภัยต่อธรรมชาติ อันนี้ก็ต้องคำว่าเทคโนโลยีมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าบริษัทดีสินค้าพัฒนาต่อเนื่อง สาขาพัฒนาต่อเนื่อง เรามีระบบ นะคะ ระบบก็คือ เอส แอล เอ สามสี่ห้าหก ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ บอกเลยว่าไม่รู้ไม่เป็นไม่เก่งไม่สำคัญค่ะ แอลก็ไม่เป็นมาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าสำคัญไหมว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ แบ่งเวลาค่ะ เราขายเวลาขายแรงให้เขากี่ชั่วโมงคะ งานประจำแปดชั่วโมงใช่ไหม ถูกไหมคะ คุณทำไปเถอะ ทุ่มเทไปเถอะ คุณได้เท่าไหร่คะ เท่าเดิมไหม ขอเดือนละแสนเขาให้ไหมคะ ยิ่งพี่น้องกัมพูชานี่วันละสามร้อยสามสิบหกบาท ขอสักวันละพันเขาให้ไหมคะ ไม่มีทางถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้เท่าไหร่ล่ะ ที่ Success More แผนรายได้ข้อสี่นะคะ แผนรายได้ข้อสี่ อยู่ให้ทนอยู่ให้นานเรียนรู้ลงมือทำนะคะ ไปพร้อมๆกัน จับมือกับทีมค่ะ เนี่ยทุกคนในห้องนี้คือทีมที่ดีนะคะ ปรึกษาผู้แนะนำ อยากมีรายได้เพิ่มกระเป๋าที่สองเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยาก แต่ว่าต้องเรียนรู้และลงมือทำแค่นั้นเองนะคะ ปัจจุบันอ่ะเราก็ทำมา เข้าปีนี้ปีที่สี่นะคะ ก็รายได้ช่วงที่ขึ้นตำแหน่งโกพีคสุดก็คือ หกหมื่นห้าพัน แซงงานประจำค่ะ งานประจำยี่สิบปีแค่ สี่หมื่น กว่าๆเอง แต่กับ Success More เนี่ย สี่ปี หกหมื่นห้าพัน มันเป็นอะไรที่บอกเลยว่าว้าวมากๆ แล้วสำคัญคืองานประจำเราให้ลูกไปแทนเราไม่ได้นะคะ ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกไม่ได้นะคะ แต่กับ Success More สอนลูกไว้แล้วถ้าแม่เป็นอะไรไป คนเรารู้แต่วันเกิดค่ะ ไม่รู้วันตายค่ะ เราขับรถเราระวังแต่ถามว่า คนอื่นระวังเราไหม เขาไม่ระวังเราหรอก แอลกลับจากกรุงเทพอะ วันนั้นแบบวีดกันทั้งรถเลยนะ เพราะรถมันแซงแบบ คือเราไม่คิดว่ามันจะแซงขึ้นมา เราก็อยู่ในเลนของเราแซงแล้วปาดหน้า ถ้าเราขับเร็วก็คือชนอะ อืม นะคะ อุบัติเหตุแค่เสี้ยววินาทีเราไม่รู้หรอกมันจะเกิดกับเราวันไหน ถึงเราจะระวังจะอะไรยังไง แต่คนอื่นไม่ระวัง ถ้ามันเมาแล้วขับ ยิ่งเจอรถใหญ่ด้วยยิ่งเสี่ยงค่ะบอกเลยนะคะ รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายนะคะสำคัญ ยิ่งคนมีพ่อมีแม่มีลูกที่รออยู่ที่บ้านนะคะ สำเร็จให้เร็วค่ะนะคะ ก็เรียนรู้ลงมือทำด้วยกันนะคะ รับรองว่า Success More จะดูแลครอบครัวของคุณให้ปลอดภัยได้แน่นอนนะคะ แค่กินใช้เดือนละพันเขาก็ได้มรดกจาก Success More ไปแล้วนะคะ บริษัทเติบโตมั่นคงแน่นอนแล้วก็เป็นบริษัทสีขาวนะคะ หลายๆคนในห้องนี้คงได้ฟังแล้วนะคะ แต่คนใหม่ที่เข้ามาก็คือปรึกษารุ่นพี่นะคะ รุ่นพี่คือป้ายบอกทางนะคะ งานประจำ งานประจำเห็นไหมคะ เราต้องเหนื่อยจนอายุเท่าไหร่หกสิบใช่ไหมคะ หกสิบแล้วอยู่ไหนกัน ส่วนใหญ่ก็อยู่ในโรงพยาบาลไง ถูกไหมคะ หมอนัดจ่ายยาเบาหวานความดัน กินยาเยอะๆเป็นไงคะ ไตวาย รอฟอกไต สุดท้ายคือจบ จบสเต็ปนี้กันทั้งนั้นนะคะ รุ่นพี่เรานะคะ ดูรุ่นพี่ในงานประจำที่ทำว่าชีวิตเขาเป็นยังไง กับรุ่นพี่ใน Success More เรานะคะ ยิ่งในห้องนี้เป็น อ่า พี่กบนะคะ ยกตัวอย่างพี่กบเลย หลักแสนเป็นไงคะ ใครทายอายุพี่กบถูกบ้าง คนใหม่นะ ไม่เอาคนเก่านะ เออ ย้อนวัยเซลล์ค่ะ ยี่สิบกว่าๆมั้งคะพี่กบใช่ไหมคะ นะคะ ย้อนวัยเซลล์ สุขภาพดีแถมเงินในบัญชีนี่หลักแสนนะ ช่วงโควิดถามว่าคุณจะไปทำอะไรนะคะ พี่กบกลับไปขุดหน่อไม้หาเห็ดที่บ้านนะเงินยังเข้าเดือนละแสนเลยนะคะ เรามีรุ่นพี่ที่ดีเป็นป้ายบอกทางอยู่แล้ว มีตัวอย่างที่ดีอยู่แล้ว เลือกเอาค่ะ ว่าคุณจะเอางานประจำที่ หกสิบก็ยังทำงานอยู่อะ เกษียณไปก็คือยังยังแก่ นะคะ จะแก่แบบเป็นภาระลูกหลานนะคะ หรือแก่แบบพี่กบดีคะ พี่กบพูดแก่ไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็คือ มันได้กินได้เที่ยวได้ใช้ชีวิตอ่ะ เออ เราอยากได้ชีวิตแบบไหนล่ะ เราก็เลือกเดินตามรุ่นพี่เอานะคะ นะคะ ไม่เถียงไม่ถามว่ารุ่นพี่มีตัวอย่างให้ดูละ เชื่อรุ่นพี่ในระบบนะคะ เรามีหน้าที่แค่เดินตาม เหมือนทุกคนมีลูกคือส่งลูกไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ใช่ไหมใครให้ลูกไปโรงเรียนบ้างค่ะกดสามสามสามมาหน่อยค่ะ เราก็ไปส่งทุกเช้าเลยนะคะ ลูกเราเรียนอนุบาลประถมมัธยมใช่ไหมปริญญาตรีถูกไหมคะ จบปริญญาตรีได้อะไรคะ ประกาศนียบัตร ใช่ไหมคะเดือนละหมื่นห้า เดือนละหมื่นห้าใช่ไหมคะ ราชการนะแต่ถ้างานโรงงานที่เอาทำอยู่นี่ปริญญาตรีหมื่นสองคุณเอาไม่เอาไม่เอาคุณก็ตกงาน นะคะบอกเลยแต่กับ Success More นะคะ ถ้าคุณเรียนจบระบบ เอส แอล เอ สามสี่ห้าหก มีแค่สิบแปดวิชานะคะเรียนรู้ให้ชำนาญทำได้ให้เหมือนรุ่นพี่นะคะ จบมาคุณได้ธนบัตรหลักแสนหลักล้านรอคุณอยู่นะคะอยู่ให้ทนอยู่ให้นาน ท่องไว้ค่ะอยู่ให้ทนอยู่ให้นานนะคะเรียนรู้แล้วลงมือทำนะคะ อุปสรรคปัญหามีแน่นอนค่ะแต่ให้กลับมาหาทีมค่ะกลับมาหาไลน์กลับมาหาระบบกลับมาหาบริษัท นะคะช่วงเราทำนี่ใครเจอบ้างแปะปากแบะแบะตะแคงข้างคุยกดห้าห้าห้ามาหน่อยค่ะ นะคะ เจอเยอะนะคะยิ่งผู้ช่วยบริการนี่แบบ นะสายตาดูถูกปากแบะแบะตะแคงข้างคุยเนี่ยเจอเจอเยอะค่ะ ก็อย่างที่รุ่นพี่เราบอกว่าไงคะอาจารย์นาทีบอกนะคะ เราใกล้สำเร็จแล้วนะคะ เราเจอคนอย่างเงี้ย เราอย่าให้น้ำลายราคาถูกของเขามาทำลายความฝันความสำเร็จของครอบครัวเราชีวิตที่ดีของลูกของพ่อของแม่เรานะคะ ถ้าเราสำเร็จคนหนึ่งครอบครัวเราสบายทั้งหมด นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ว่า เศรษฐกิจอย่างที่ทุกคนรู้ว่า มัน มันมีแต่กระแย่กับแย่ค่ะบอกเลยนะคะ แต่ก่อนไข่แผงเท่าไหร่เงินร้อยหนึ่งซื้อไข่แผงหนึ่งได้นะคะแต่ก่อนอะตอนนี้ล่ะ ร้อยสามสิบสามบาท โอ้เคยร้อยห้าสิบตอนนี้สองร้อยห้าสิบ ถามว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเพิ่ม อยู่เหมือนเดิมไม่ใช่ชีวิตเหมือนเดิมนะคะถ้าคุณอยู่เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมชีวิตคุณแย่กว่าเดิมแน่นอนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยเข้ามาเถอะค่ะนะคะไม่รู้ไม่เป็นไม่เก่งอย่างที่บอกมาเรียนรู้เอาค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะคนเราเรียนรู้ได้พัฒนาได้เหมือนกันนะคะ เราก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันไม่รู้อะไรเลยใน Success More นะคะมีรุ่นพี่เก่งๆคอยสอนคอยแนะนำเรานะอย่ากลัวค่ะอย่ากลัวการเรียนรู้ เราเรียนรู้มากเราก็สำเร็จมากนะคะ ถ้าเราอยู่แบบเดิมเนี่ยชีวิตเราแย่กว่าเดิมแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนในห้องนี้นะคะ จะรับโอกาสดีๆของรุ่นพี่ที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ ของบริษัท Success More นะคะที่คุณหมอส่งมอบให้พวกเราพวกเราด้วยจิตวิญญาณคุณหมอกับอาจารย์นพเคยจนมาก่อนเพราะฉะนั้นโอกาสของ Success More คือ เปิดมาเพื่อช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหลักล้านคนเพราะฉะนั้นพวกเราก็คือ ร่วมแรงร่วมใจเป็นจับมือเป็นพันธกิจกับคุณหมอคือ ร่วมแรงบันดาลใจที่จะสร้างแรงบันดาลใจคุณหมอให้ให้สำเร็จนะคะยิ่งช่วยมากสำเร็จมากนะคะที่นี่นะคะแผนรายได้ข้อสามนะคะ ให้กลับไปดูแผนนะคะ ช่วยคนที่คุณแนะนำมาให้ได้พันแปดแล้วตัวคุณเองได้พันแปดถามดิทำไมรุ่นพี่จะไม่ช่วยถูกไหมคะ ยกมือค่ะนะคะใครอยากมีรายได้ยกมือบอกรุ่นพี่เลยแผนข้อสามอ่ะช่วยคนที่คุณพามาให้ได้พันแปดแล้วรุ่นพี่จะได้พันแปดไม่มีใครไม่ช่วยคุณหรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณยกมืออยากมีรายได้รีบยกมือเลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ นะคะจับมือกันค่ะเรียนรู้ไปด้วยกันสำเร็จได้ทุกคนแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสุดาพรทองฉิมกด เก้าเก้าเก้า เพื่อเป็นเกียรติให้แก่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะคะ